สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่ บล็อกการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิดสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอธิบายสรุปชวนคุยของการ์ตูนเรื่อง บลูล็อค ในตอนที่ สองร้อยสามสิบสอง ชื่อตอนว่าวิวัฒนาการขั้นสูงเนื้อหาในตอนนี้ก็กำลังสนุกและก็เข้มข้นอีกแล้วนะครับและก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาทั้งหมดก็อยากจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ณปัจจุบันช่องการ์ตูนเรื่อยๆเปื่อยๆช่องนี้ก็มีระบบสมัครสมาชิกแล้วเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สมัครกันเข้ามาได้หรือท่านไหนไม่สะดวกก็กดระบบ Super Thanks เข้ามาได้ครับสำหรับฉบับลิขสิทธิ์ของการ์ตูนเรื่อง Blue Lock ณตอนนี้ก็ออกมา ยี่สิบสอง เล่มแล้วเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ไปหาซื้อกันมาอ่านได้มีทั้งแบบฉบับหนังสือการ์ตูนและอีบุ๊กในแอปของวิบูลย์กิจเอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับความเดิมในตอนที่แล้วฮิโอริกับอิซางิวางแผนกันว่าต่อจากนี้ทั้งสองคนจะต้องด้นสดหาช่องว่างในการเล่นของอูเบอร์ที่ transform แล้วให้เจอเพื่อที่จะตอบโต้กลับส่วนไกเซอร์ก็เข้าไปวางแผนการบางอย่างกับเนทเป้าหมายคือเพื่อขยี้อิซางิและบาโลพร้อมๆกันในทีเดียวและเรื่องราวของตอนที่ สองร้อยสามสิบสอง ก็เปิดฉากขึ้นเสียงนกหวีดเริ่มการแข่งขันดังขึ้นเนทเขี่ยบอลให้กับไกเซอร์พอได้บอลไกเซอร์ก็เลี้ยงตรงขึ้นไปอย่างรวดเร็วจากเส้นกลางสนามและคนที่เข้ามาป้องกันคนแรกของทีมอูเบอร์ก็คือราชาบาโลที่วิ่งพุ่งตรงเข้าหาไกเซอร์ด้วยความรวดเร็วลองแสดงให้ฉันดูหน่อยสิว่านายมีดีแค่ไหนคิดว่าเท่มากหรือไงทำเป็นสักรอยสักกุหลาบสีน้ำเงินไว้แบบนั้นนะไอ้งั่งบาโลพูดท้าทายไกเซอร์ก็ตอบโต้กลับไปดูเหมือนว่านายเองก็อยากจะลองดีกับฉันสินะไอ้กอริลลาหัวแดงคนที่มีแต่แรงและสมองแบบนายเดี๋ยวฉันจะดับไอ้ความมั่นใจนั่นให้สิ้นไปเลยการวิ่งของบาโลทำให้เนทรู้สึกเอะใจอะไรบางอย่างทันทีเอ๊ะอะไรกันเจ้าบ้านี่กำลังวิ่งกดดันเล่นเกมรับอยู่อย่างนั้นน่ะเหรอบ้าน่าปกติแล้วตลอดทั้งเกมเจ้านี่แทบไม่เล่น pressing เลยนะมันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยไกเซอร์เลือกที่จะไม่เข้าปะทะกับบาโลเขาดีดบอลเร็วคืนให้กับเนทและวินาทีที่เนทได้บอลเขาเองก็รู้ได้ทันทีว่าหน้าที่ที่เขาจะต้องทำคืออะไรเข้าใจแล้วครับท่านไกเซอร์ผมจะเป็นตัวล่อให้กับคุณเองด้วยการเล่นของผมจะทำให้พวกอูเบอร์หน้าโง่จะต้องมาลุมล้อมผมจะสร้างโอกาสให้กับคุณให้ได้เลยครับเนทตัดสินใจที่จะเล่นเสี่ยงแบบยอมตายเพื่อเจ้านายของตนเองในเวลานี้ภายในจิตใจของเนทเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดเพราะทุกอย่างอยู่ในกำมือของเขาแล้วเนสใช้เท้าขวาข้างเดียวแตะบอลไปมาทำท่าจะไปทางขวาแล้วก็ล็อกกลับมาทางด้านซ้ายหลอกล่อเลี้ยงหลบเซนโดและดาโก้ไปได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวเป้าหมายการเล่นของเนสคือปั่นป่วนให้ผู้เล่นบริเวณแดนกลางทางฝั่งซ้ายของอูเบอร์เข้ามาลุมกินโต๊ะเขาให้มากที่สุดความคล่องตัวของเนสสร้างปัญหาให้กับอูเบอร์เป็นอย่างมากบาโลรีบตะโกนบอกดาโก้ให้หยุดเนสไว้ให้ได้หยุดเจ้านั่นไว้เร็วเดี๋ยวฉันจะจัดการมันเองบาโลตะโกนสั่งดาโก้ก็รีบใช้มือคว้าตัวเนสไว้ส่วนบาโลก็วิ่งเข้ามาเพื่อที่จะแย่งบอลไปให้ได้แต่ก็ไม่ทันแล้วเนสรีบใช้เท้าดีดบอลลอยขึ้นเพื่อส่งต่อ และคนที่รับบอลได้ก็คือไกเซอร์ เขากระโดดลอยตัวขึ้น ใช้ข้างเท้าด้านนอกจับบอลลงอย่างนุ่มนวล ส่งได้เจ๋งไปเลยเนส ที่เหลือต่อจากนี้เดี๋ยวฉันจะจัดการต่อเอง ไกเซอร์กล่าวชื่นชม เนสที่เห็นว่าลูกส่งของตัวเองถูกส่งต่อได้สำเร็จ ก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมาทันที เขาพูดขึ้นมาอย่างสะใจก่อนที่หน้าจะกระแทกพื้น Yes ทำได้แล้ว ฉันมีประโยชน์ต่อท่านไกเซอร์ได้แล้ว ไกเซอร์ที่ลอยอยู่กลางอากาศทำการเปิดโหมด Meta Vision เพื่อหาเส้นทางการเล่น พอเท้าแตะถึงพื้นปุ๊บ ไกเซอร์ก็เลี้ยงบอลหลบลิโคที่ยืนขวางทางอยู่ทันที ลิโคที่โดนเลี้ยงผ่านไปแบบที่ตัวเองก็ยังตั้งตัวไม่ติด ได้แต่ตะโกนโหวกเวกตกใจ บอกให้เพื่อนๆระวังการบุกเร็ว หืม นี่มันอะไรกัน นี่เขาตั้งใจจะโจมตีพวกเรา จากตรงกลางแบบนี้เลยนะเหรอ นี่มันบ้าเกินไปแล้ว พวกเราระวังตัวด้วยนะ ไกเซอร์กำลังพุ่งเข้าไปแล้ว เป้าหมายของไกเซอร์คือการฉวยจังหวะ บุกเร็วจากตรงกลาง play การเล่นนี้เกิดขึ้นได้เพราะเนททำการเลี้ยงบอลเจาะตรงกลางด้านขวาทางฝั่งดาโก แต่ที่จริงแล้วเพื่อเปิดโอกาสให้ไกเซอร์มีจังหวะโจมตีตรงกลางจากทางด้านซ้ายฝั่งลิโคต่างหาก นี่คือการเล่นประสานงานระหว่างทาสและเจ้านายที่เข้าขากันเป็นอย่างดี นิโกะที่เห็นไกเซอร์พุ่งเข้ามาก็ตั้งท่าเตรียมพร้อมพยายามอ่านสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็พบว่านอกจากไกเซอร์ที่กำลังเลี้ยงบอลตรงเข้ามาแล้ว ก็ยังมีกริมผู้เล่นของทีมบาสตาร์ดมินเช่นวิ่งเติมขึ้นมาขอบอลไกเซอร์อยู่ทางด้านข้าง ระวังด้วยนะทุกคนอย่าให้เขายิงได้เด็ดขาด แล้วก็ระวังการโจมตีจากทางด้านข้างด้วย มีคนวิ่งเติมขึ้นมาแล้ว นิโกะรีบตะโกนสั่งการ ไกเซอร์เลี้ยงบอลตรงไปยังกลุ่มผู้เล่นอูเบอร์ที่ยืนป้องกันอยู่ เขาเร่งพลัง Meta Vision ขึ้นทันที ข้างหน้าของไกเซอร์มีผู้เล่นอูเบอร์ยืนป้องกันอยู่สี่คน นิโกะกับไอคุยืนคุมพื้นที่อยู่ตรงกลาง อาริวอยู่ทางด้านขวา คอยระวังคุนิงามิ เปรอนอยู่ทางซ้าย คอยระวังอิซางิ เอาล่ะ ค้นหาเส้นทางให้เจอการทำประตูของฉัน สิ่งที่ฉันต้องการคือช่องว่างเล็กๆ ขนาดเท่าลูกบอลก็พอ ฉันจะต้องเล็งไปที่จุดนั้น แล้วโยอิจิล่ะ ตอนนี้เจ้านั่นอยู่ไหน อ๋อ เจอแล้ว เจ้านั่นอยู่ทางด้านซ้ายสินะ ตอนนี้มุมยิงทุกอย่างถูกปิดไว้ แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหา ฉันจะจัดการมันให้เปิดออกเอง เตรียมตัวไว้ให้ดีหลายพวกโง่ พวกแกจะต้องเจอไกเซอร์อิมแพคอีกครั้งหนึ่ง ไกเซอร์ตัดสินใจที่จะยิงเอง เสี้ยววินาทีที่ผู้รักษาประตูเหลือบมองไปทางอิซางิ เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ไกเซอร์ต้องการ ภายใต้ Meta Vision ของไกเซอร์ ยากที่จะมีการเคลื่อนไหวไหนเล็ดลอดสายตาไปได้ ไกเซอร์ทำการโยกบอลออกไปทางด้านขวา หลบนิโกะ ดวงตาของไกเซอร์เปลี่ยนไปอีกครั้ง ดวงตานักล่าทำงาน มุมยิง ล็อกเป้าทันที ช่องว่างเล็กๆที่เกิดขึ้นระหว่างกองหลังของอูเบอร์ ไอคูและอาริว ไกเซอร์ใช้ความสามารถที่ตัวเองมี การตวัดยิงบอลที่รวดเร็วที่สุดในโลก ตวัดยิงบอลออกไปด้วยเท้าขวา ก่อนที่ทุกคนจะทันได้ขยับตัว ลูกยิงความเร็วแสงถูกยิงออกไป บอลพุ่งตรงไปยังช่องว่างที่เล็งไว้อย่างแม่นยำแต่ทันใดนั้นลอเรนโซก็มาจากไหนไม่รู้เอาหน้าเข้ามาขวางมุมยิงไว้ว่าไงล่ะมิคาเอลว่าแล้วนายต้องเล็งยิงมาตรงนี้แน่ๆคิคิคิฉันจัดการนายได้อีกแล้วนะลอเรนโซยิ้มดีใจที่สามารถอ่านทางการเล่นของไกเซอร์ได้อีกครั้งบอลกระแทกเข้าเต็มหน้าของลอเรนโซกระเด็นลอยขึ้นด้านบนส่วนไกเซอร์ที่เสียท่าให้กับลอเรนโซก็สะบัดออกมาด้วยความเจ็บใจไอ้เวรลอเรนโซแกอีกแล้วเหรอที่จะขัดขวางฉันไปถึงไหนกันเนี่ย play การเล่นนี้ก็แสดงให้เห็นเลยว่าลอเรนโซเองก็อ่าน metavision ของไกเซอร์ออกเขาก็เลยแอบอยู่หลังอาริวเพื่อหลบการตรวจจับของไกเซอร์ก็เลยสามารถประกันลูกยิงไว้ได้ทันและอีกหนึ่งสาเหตุก็คือจังหวะนี้ไกเซอร์คงต้องการจบเกมให้เร็วที่สุดก่อนที่ทุกคนจะทันตั้งตัวก็เลยทำให้ไกเซอร์มองไม่ละเอียดพอเลยพลาดไปแค่นิดเดียวบอลลอยตกลงมาฟุคาคุรีบตะโกนบอกให้ผู้เล่นอูเบอร์ทำการเก็บบอลสองให้ได้ทุกคนต่างก็เข้าประจำที่เตรียมกระโดดแย่งบอลอิซางิก็ตั้งท่าเตรียมพร้อมดวงตายังคงเปิดโหมด metavision อ่านเกมอยู่เป็นไปอย่างที่คิดไว้เลยลอเรนโซคงไม่ปล่อยให้ไกเซอร์ยิงได้อย่างง่ายๆแน่เอาล่ะบอลลอยมาแล้วจุดตกของบอลก็เป็นใจมากๆเลยฉันจะต้องวิ่งไปให้ถึงบอลเป็นคนแรกให้ได้โอกาสมาถึงฉันแล้วนี่แหละคือโอกาสที่ฉันจะใช้ลูกยิงโดยไม่จับบอลลูกนี้ขอฉันเถอะนะอิซางิตัดสินใจฉวยโอกาสที่จะวิ่งเข้าไปยิงบอลที่ตกลงมาทันทีแต่ยังไม่ทันที่อิซางิจะเข้าถึงบอลไอคูก็กระโดดลอยตัวหม่งบอลตัดหน้าอิซางิไปนายคิดง่ายไปหน่อยนะไม่ใช่มีเพียงแค่นายหรอกที่มีความสามารถดวงตาแบบนั้นนะไอหัวขโมยฉันรู้หรอกนะว่านายเล็งจุดตกบอลนี้อยู่ใช่ไหมล่ะไอคูแสยะยิ้มในชัยชนะอิซางิที่โดนไอคูอ่านเกมการเล่นออกก็บ่นออกมาด้วยความเจ็บใจไอเวรเอ้ยไอตัวน่ารำคาญนี่อีกแล้วบอลกระเด็นมายังที่ว่างและคนที่กำลังวิ่งเข้ามาเก็บบอลก็คือฮิโอริที่วิ่งเบียดกันมากับแอปดีต่างคนต่างก็ใช้มือกันอีกฝ่ายไว้แอปดีใช้มือดึงรั้งไว้ส่วนฮิโอริก็ใช้มือดันแอปดีไม่ให้เข้าถึงตัวฉันมาช่วยแล้วอิซางิคุงไม่ต้องห่วงไปเพราะยังไงซะเราสองคนก็มองเห็นเกมแบบเดียวกันนี่นาฮิโอริพูดออกมาอย่างโล่งใจแล้วก็เป็นฝ่ายที่เข้าถึงบอลก่อนพอจับบอลได้ก็รีบ speed ตัวหนีแอปดีออกไปอิซางิที่เห็นว่าฮิโอริเก็บบอลได้ก็กล่าวชื่นชมฮิโอริดีมากฮิโอริแต่ยังไม่ทันที่ฮิโอริจะได้ทำอะไรก็มีคนคนหนึ่งเข้ามาไล่ pressing อีกคนยังอ่อนหัดหน้าไอ้สวะตัวสำรองอย่างนายน่ะไม่คารนามือฉันหรอกนะเป็นบาโลนี่เองที่วิ่งตามขึ้นมาจากด้านบนมาช่วยเพื่อนไล่บอลถึงแดนหลังการลงมาไล่บอลป้องกันอย่างสุดตัวของบาโลทำให้ฮิโอริถึงกับตกใจไม่อยากเชื่อในสายตาตนเองหืมบาโลคุงลงมาไล่บอลถึงตรงนี้เลยเหรอฮิโอริคิดบาโลพยายามใช้มือหลังเบียดฮิโอริไว้เพื่อที่จะแย่งบอลไปให้ได้ฮิโอริก็พยายามใช้ตัวบังบอลแต่ทันใดนั้นก็มีผู้เล่นอีกคนหนึ่งของอูเบอร์พุ่งเข้ามาจากทางด้านข้างนิโกะกระโดดแย่งบอลไปจากเท้าของฮิโอริอย่างง่ายดาย play การเล่นนี้นิโกะเองก็ใช้ metavision อ่านเกมอยู่ขอบคุณมากครับราชาที่มาช่วยพวกเราแย่งบอลการที่มีราชาของทีมมาช่วยวิ่งไล่มาทำให้งานของพวกเราง่ายขึ้นเป็นอย่างมากนี่คือบรรยากาศการทำงานที่สุดยอดไปเลยล่ะครับผมชอบแบบนี้จริงๆเลยนิโกะพูดขอบคุณบาโลที่เข้ามาช่วยเล่นเกมรับการเล่นประสานงานในการป้องกันของทีมอูเบอร์ที่มีราชาบาโลเป็นคนนำทำให้อิซางิยิ่งร้อนรนเหงื่อแตกออกมาเต็มหน้า แย่แล้วนี่มันแย่แบบสุดๆไปเลย ตอนนี้ผู้เล่นของ Uber กำลังตอบสนองต่อการวิ่ง pressing ของบาโลได้เป็นอย่างดีเลย ยิ่งบาโลวิ่ง pressing ไวและรุนแรงเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งปรับความเร็วตามมากขึ้นเท่านั้น ให้ตายสิวะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนอย่างไอ้ราชาบาโล จะยอมเล่นป้องกันด้วยการไล่บอลตั้งแต่แดนหน้าแบบนี้ นี่มันเป็นสิ่งที่บาโลจะไม่ยอมทำเป็นอันขาด ทางด้านผู้เล่นอูเบอร์เมื่อตัดบอลได้ทุกคนก็วิ่งสวนกลับไป ผู้เล่นของบาสตาร์ดมึนเช่นที่เสียบอลต่างก็รีบวิ่งตามไป อิซางิพยายามใจเย็นลงวิเคราะห์สถานการณ์ ใจเย็นๆเราต้องค่อยๆคิด การเล่นของบาโลเป็นสิ่งที่เราคิดไม่ถึงเป็นอย่างมาก ต่อจากนี้ไปเราจะต้องระวังเรื่องนี้ให้มากขึ้น ไม่อย่างนั้นการตัดสินใจของพวกเราจะต้องช้ากว่าพวกเขาไปก้าวหนึ่ง มันเพราะอะไรกันนะ ฉันมองข้ามอะไรไป ค่อยๆคิดดูสิ ถ้าเราดูจากการเล่นเมื่อสักครู่ เจ้าพวกนั้นทั้งหมดต่างก็ปรับแท็กติกที่ตัวเองมีให้เข้ากับการเล่นของบาโล ทุกคนต่างก็เล่นกันอย่างภักดีในตัวของบาโลอย่างเต็มที่โดยที่ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น แต่บาโลภักดีและเชื่อในตัวเองเท่านั้น อ๋อ เข้าใจแล้ว นี่มันคือการรวมกันที่สมบูรณ์แบบ ระหว่างราชาที่เชื่อมั่นในตัวเองกับกองกำลังสุดแกร่ง ที่ทุกคนต่างก็ทำเพื่อให้ราชาได้ขึ้นไปสู่จุดสูงสุดของเกียรติยศ อย่าบอกนะว่าพวกนายเป็นสัตว์ประหลาดหน้าตาพิลึกที่เป็นการรวมกันของสายพันธุ์ที่แตกต่างกัน แบบตัวคิเมล่าน่ะ นี่คือตัวจริงของทีมอูเบอร์ที่พัฒนาแล้ว ทีมที่ถูกหล่อเลี้ยงด้วยอีโก้และจินตนาการของบาโล อิซางิคิดสรุปสมมติฐานของตนเอง ตัดมาที่การโต้กลับของอูเบอร์ นิโกะเลี้ยงบอลขึ้นหน้ามา เซนโดก็วิ่งเข้ามาตีคู่ พร้อมกับตะโกนปลุกใจเพื่อนร่วมทีม ไปเลยพวกเราไปจัดการพวกมันกันซะ นิโกะก็นิ่งไปแล้วก็พูดขึ้นมา แล้วจากนี้ไปเราจะทำยังไงกันต่อดีล่ะครับ ผมคิดว่าตอนนี้ฝั่งตรงข้ามน่าจะคอยระวังพวกเรามากกว่าเดิมนะครับ หลังจากที่โดนลูกยิงลอดหว่างขาคูณสองของคุณเข้าไปนะครับ ต่อจากนี้คุณต้องการจะให้พวกเราทำอะไรครับราชา ได้โปรดบัญชามาเลย นิโกะเอ่ยปากถามบาโลด้วยความสงสัย ลอเรนโซก็วิ่งตามขึ้นมาด้วยยิ้มหน้าบานสนุกสนาน ตอนนี้อูเบอร์เป็นทีมของนายแล้วนะบาโลจัง นายจะทำยังไงต่อดีล่ะ คิกคิกคิกบาโลที่กำลังใช้สมาธิอยู่พอโดนก่อกวน ก็หันหน้ากลับมาตวาดใส่ด้วยความหงุดหงิด หุบปากไปเลยน่าเงียบๆแล้วก็ทำงานของผู้นายไปซะ ต่อบอลยังไงก็ได้ให้ไปถึงหน้าประตูฝั่งนู้น แล้วฉันจะจบการแข่งขันนี้ด้วยแฮตทริกสุดสวยให้ได้ ฉันจะใช้การแข่งขัน Neo Egoistic นี้แสดงให้โลกได้เห็น ว่าฉันคือผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก เข้าใจใช่ไหมไอ้พวกโง่ บาโลตะโกนสั่งการ การเล่นประสานงานของ Uber ที่ transform แล้วเต็มไปด้วยความแม่นยำรวดเร็ว หลากหลาย ทั้งหมดต่อบอลกัน ผ่านแนวป้องกันของทีมบัสตาร์ดมึนเช่น คนแล้วคนเล่า สิ่งนี้ทำให้ฮิโอริที่วิ่งตามมาเพื่อที่จะเล่นป้องกันได้แต่ตกตะลึงทำอะไรไม่ถูก จิตใจที่ปกติเต็มไปด้วยความเยือกเย็น เริ่มร้อนรนขึ้นมาแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน บ้าชะมัดนี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันคนละระดับกับที่เราคิดไว้เลยทำไมการเล่นของพวกเขาถึงได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้นะ ทั้งความเร็วและความแม่นยำ ฉันอ่านจังหวะการเล่นของพวกเขาไม่ออกเลยสักนิด มันไม่มีที่ว่างให้ฉันเข้าไปแทรกได้เลยแม้แต่น้อย นี่น่ะเหรอ มันคือเลเวลของการแข่งขันระดับโลก อิซางิคุง นายทำได้ยังไง ทำไมถึงได้ยังมีความมุ่งมั่นและมั่นใจที่จะทำประตูได้ในการแข่งขันที่เต็มไปด้วยพวกสัตว์ประหลาดเต็มสนามแบบนี้แต่ไม่เพียงแค่อิซางิคุงเท่านั้นแม้แต่ไกเซอร์หรือว่าบาโลคุงทั้งสองคนต่างก็มุ่งมั่นแล้วก็มั่นใจว่าตนเองต่างก็เป็นคนที่จะทำประตูได้เช่นกันทำไมถึงทำประตูได้ในการแข่งขันที่เข้มข้นขนาดนี้ได้ล่ะทุกคนที่อยู่ในสนามแห่งนี้อย่างกับพวกคนบ้าที่ไม่กลัวอะไรเลยความกังวลบางอย่างเริ่มเกิดขึ้นภายในใจของฮิโอริแต่ก่อนที่ความกลัวจะเข้ามาครอบงำจิตใจจนหมดฮิโอริก็รู้สึกได้ถึงความตื่นเต้นให้ตายสิวะไอความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความกดดันแบบนี้ทำไมฉันถึงได้รู้สึกโคตรตื่นเต้นกับมันเป็นที่สุดไปเลยแม่งเอ้ยฉันโคตรชอบความรู้สึกนี้เลยว่ะรู้สึกดีชะมัดนี่คือครั้งแรกที่ฉันได้ลงเล่นฟุตบอลในการแข่งขันที่น่าตื่นเต้นขนาดนี้แววตาของฮิโอริเปลี่ยนไปในทันทีตอนนี้แววตาของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นบางอย่างฮิโอริเริ่มเข้าสู่สภาวะ flow และทันใดนั้นเสียงของอิซางิก็ดังขึ้นเพื่อให้สัญญาณบางอย่างเอาเลยฮิโอริและเรื่องราวของตอนที่ สองร้อยสามสิบสอง ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เนื้อหาในตอนนี้บอกเลยนะครับว่าเดือดแล้วก็ตื่นเต้นสมกับการรอคอยจริงๆความเข้มข้นระดับนี้เหนือยิ่งกว่ากาแฟเอสเปรสโซ่ซะอีกใครจะคาดคิดว่าเปิดมาไกเซอร์ก็บุกเข้าไปตรงๆหวังที่จะจบเกมรวดเดียวเสียดายที่ลอเรนโซอ่านจังหวะได้เอาหน้ามากันไว้นอกจากจังหวะการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยมที่สามารถหาจุดยิงได้อย่างรวดเร็วของไกเซอร์การที่ไกเซอร์สามารถใช้ดวงตานักล่าได้ด้วยทำให้เรารู้ได้เลยว่าแท้ที่จริงแล้วไกเซอร์มีเทคนิคการยิงที่สูงมากบางทีแล้วในเรื่องอาจจะมีเทคนิคการยิงที่มากกว่านี้ผมคิดว่าคนเขียนน่าจะค่อยๆใส่มาทีละนิดทีละนิดไกเซอร์เองก็สมกับเป็นนักเตะเยาวชนระดับโลกก็ไม่แปลกนะครับที่จะมีเทคนิคในการยิงเยอะส่วนลอเรนโซก็สมกับที่เป็นกองหลังระดับ World Best Eleven รุ่นใหม่ที่สามารถตามทันเกมการเล่นของไกเซอร์ได้แล้วการกระโดดเข้าโหม่งบอลตัดหน้าอิซางิของไอคุฉากนี้ก็เท่มากๆการที่ทั้งสองคนนี้เข้าปะทะต่อสู้กันบ่อยๆทำให้นึกถึงการแข่งขันในแมตช์ทีมชาติญี่ปุ่นเลยกว่าที่ทั้งสองคนจะตัดสินผลแพ้ชนะกันได้ก็ในนาทีสุดท้ายของเกมทางด้านฮิโอริพอจังหวะได้บอลครั้งแรกก็โดนรับน้องจากพวกสัตว์ประหลาดทันทีที่จริงแล้วแต่ละคนนะครับก็เก่งอยู่แล้วพอยิ่งพัฒนาขึ้นมาก็ยิ่งเก่งขึ้นกว่าเดิมก็ไม่แปลกที่ฮิโอริจะโดนแย่งบอลไปเพราะแค่สัญชาตญาณแบบคนธรรมดาธรรมดาคงไม่สามารถเอาตัวรอดได้ในการแข่งขันที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดแบบนี้เพราะแบบนั้นฮิโอริถึงต้องเป็นสัตว์ประหลาดด้วยอีกคน แล้วการเล่นของบาโลที่วิ่งไล่บอลตั้งแต่ต้นทำให้ผมนึกถึงลักษณะนิสัยของบาโลที่คงไม่ได้คิดอะไรซับซ้อนก็คงแค่อยากที่จะแย่งบอลกลับมาให้ได้เร็วที่สุดเพื่อที่ตัวเองจะได้รีบไปยิงประตูแฮตทริกแล้วฉากที่ชอบมากๆอีกอย่างก็คือการที่เพื่อนๆในทีมอูเบอร์ต่างก็ทำตามอีโก้ความต้องการของบาโลลอเรนโซก็เป็นคนที่ตลกมากๆขนาดสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวานก็ยังหัวเราะเฮฮาแต่ถึงแม้จะดูเหมือนกับติดเล่นแต่ที่จริงแล้วผมคิดว่าลอเรนโซก็กำลังเอาจริงอยู่นั่นแหละก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าในแมตช์การแข่งขันครั้งนี้เราจะเห็นคนเขียนเขียนลอเรนโซในตอนเอาจริงหรือเปล่าแล้วสิ่งที่ผมคิดว่าพีคสุดๆในตอนนี้นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงของฮิโอริก็ต้องบอกเลยนะครับบทในตอนนี้ผิดจากที่หลายๆคนคาดการณ์เอาไว้เป็นอย่างมากตอนแรกต่างคนต่างก็คงคิดว่า พอฮิโอริได้ลงมาในสนามก็คงได้ทำการประสานงานกับอิซางิทำให้ทุกคนในสนามก็ได้ตกตะลึงพึงเพลิดในความเข้าขากันของทั้งสองคนแต่อาจารย์คนแต่งก็เก่งมากๆเลยนะครับทำบทให้ฮิโอริโดนแย่งบอลจากเท้าของตัวเองก่อนเลยเป็นการรับน้องต้อนรับเข้าสู่สังเวียนระดับโลกอย่างแท้จริงตรงนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าในการแข่งขันระดับนี้ถ้าจิตใจไม่แข็งแกร่งพออยู่ๆก็ลงไปในสนามพอเจอกับความต่างชั้นที่เกิดขึ้นก็คงต้องตื่นตกใจกลัวกันไปแล้วแต่เรื่องแบบนั้นไม่เกิดขึ้นกับฮิโอริที่อยู่ๆก็เกิดความรู้สึกตื่นเต้นอยากต่อสู้ขึ้นมาพอเห็นแบบนี้แล้วทำให้ผมอดคิดไม่ได้เช่นกันหรือว่าคนยิงประตูสุดท้ายจะเป็นฮิโอรินะเนี่ยอีโก้ในแบบฉบับกองหน้าของฮิโอริเริ่มกลับมาแล้วส่วนตอนหน้าจะเป็นอย่างไรก็มาเฝ้ารอติดตามให้กำลังใจพวกเขากันบลูล็อคเป็นการ์ตูนอะไรกันเนี่ยทำไมมันถึงได้สนุกทุกตอนขนาดนี้แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านมากที่อยู่ฟังจนจบสวัสดีครับ